จะมีรอบ8 โมงครึ่ง9 โมง
Welcome drink ครับ น้ำอะไรนะ
เป็นชามะนาว
ชามะนาว
เป็ดเกิงก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะทานที่ reception นะเจ้า
ขอแนะนำผมหน่อยได้ไหม
อ๋อได้
ที่เป็นซุ้มเรือนกระจกมีกี่หลัง
มีสามหลังค่ะ
สามหลังหลังละ
หลังละ3,490ค่ะถ้าวันธรรมดา
วันธรรมดา
ถ้าเสาร์อาทิตย์3,990ค่ะรวมอาหารเช้าเย็น
เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ตีไป4,000จำง่าย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกสองราคามีอันไหนอีก
ราคาบ้านเต็นท์จะประมาณ1,790 บาทค่ะ
วันธรรมดา
ใช่ค่ะ
ถ้าวันหยุด
วันหยุดก็จะประมาณ1,800 บาทค่ะ
1,800 1,900ตีไป2,000จำง่ายและอีกราคาหนึ่งก็คือ3,200
ราคาอันนี้ประมาณ2,300ค่ะ2,490ค่ะถ้าเป็นเมลเทนมีสองหลังค่ะ
มีสองหลังมาเทน
ใช่
ขอบคุณครับ อันนี้ชื่ออะไรนะ
รีสอร์ทใช่ไหม
ฤดูภูเขา
ใช่ค่ะ
ฤดูภูเขา ดอยหลวงเชียงดาว วิวดีมาก พาไปดูก่อน อยู่เชียงดาวอยู่เส้นเลี่ยงเมืองนะครับ อยู่เส้นเลี่ยงเมือง จากถนนใหญ่เข้ามา กิโล ครึ่งไม่ถึงกิโลครึ่งด้วยกิโลนิดๆถ้าหน้าหนาวเหมาะ
ตอนนี้ไม่ใช่หน้าหนาวเหรอ
ฝนมันยังลงอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจองห้องพักเรือนกระจกไว้
กระจมแก้ว
เขาเรียกกระโจมแก้ว จริงๆแล้วเวลาเรามาพัก ไม่จำเป็นต้องหรู หมายถึงว่าพวกผมนะแต่ว่า วันนี้เราต้องมาพักเรือนแก้วไอ้อันนะ ซุ้มแก้ว สาเหตุเพราะห้องอื่นมันเต็มหมด อันนี้ 2,000 กว่าบาท ถ้าเป็นแบบเต็นท์นั่นนะ นั้น ผมจำราคาไม่ได้เมื่อกี้น้องเขาบอก จัดโซนจัดพื้นที่ได้สวยนะ ถ้าเป็นช่วงเช้านี่เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งช่วงเช้าจะงามไหม มีอ่างหน้าบ้านด้วย อ๋อนี่สองหลัง เราลองเดินไปดูแบบกระโจมเอ้ยแบบเต็นท์ อันนู้นเขาเรียกกระโจมแก้ว มีคนพักอยู่ไหม ลองเดินไปดูก่อนถ้ามีคนพักเราก็เดินออก อ๋อถ้าเกิดเป็นแบบ เต็นท์นี่ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะ น่าจะไม่มีคนพักอันนี้ ลองเดินสำรวจหน่อย ก็ถือว่าส่วนตัวดีนะ แยกโซนเลยอันนี้เหมาะชอบ แต่ตอนเย็นนี้ก็แดดส่องอยู่ มีคนอยู่ข้างในไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราอยากจะเปิดดูหน่อย เดี๋ยวนะ หน่อยไม่ได้แล้วต้องเปิดเยอะถึงจะเห็น ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ไปเราไปดูโซนอื่น โซนนี้เป็นส่วนตัวนะ เข้าท่าเข้าท่ามุมนี้เข้าท่า แล้วก็ที่สำคัญ ก็อย่างที่บอกมุมดอยหลวงยอดฮิตเลย ถ้ามาเที่ยวที่นี่แล้ว นอนที่นี่แล้วไปเที่ยวที่ไหนต่อได้ ผมไม่รู้ว่าผมได้กระโจมไหนนะกระโจมแก้ว ถ้ามานอนที่นี่แล้วเราไปเที่ยวที่ไหนต่อได้เชียงดาวมี ที่เที่ยวเยอะเลยนะเยอะมาก ใกล้ๆกันนี่ก็จะมีดอยหลวงเชียงดาวแล้วก็มีถ้ำดอยหลวงเชียงดาวให้เราเดินเข้าไปข้างในในถ้ำนะ มีคนส่องตะเกียงให้มีไกด์ท้องถิ่น เดินนำหน้าให้เรา แล้วก็ ถ้าเกิดคนไม่ชอบเดินถ้ำหรือว่าเที่ยวถ้ำ ชอบคาเฟ่ ห่างจากตรงเนี้ย500 เมตร สวยมาก ชื่อตาตาคาเฟ่นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าตาตาคาเฟ่สวยไหมคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมเอาคลิปที่ผมไปทำไว้มาแปะให้ดู แล้วก็มีที่ไหนอีก มี กิ๊บเก๋น่ารักถ้าพาพวกลูกหลานไปเที่ยวได้ก็ จะมีคาเฟ่ชื่อ 419 Home Cafe 419 Home Cafe นั่นก็สวย มีเป็ด มีแพะมีกระรอกไอ้กระต่ายไม่มี มีนกมีห่านแถวนั้นนะ มุมนี้ถ้าก่อไฟกลางคืนนี่ใช้ได้เลย มีฮกหลงคาเฟ่อันนั้นเป็น ฝรั่งชงกาแฟนะครับ มีที่ไหนอีก เยอะเลย มีอะไรนะผัดไทย ที่ขายวันละ99จานชื่อผัดไทยอลาดิน ก็อยู่โซนนี้ไม่ไกลจากตรงนี้ไม่ถึง10กิโลอ่ะประมาณ 5-6 กิโล แล้วก็ถ้าวิวสวยๆนั่งอยู่บนเนินเขา แล้วก็ บรรยากาศดีอาหารอร่อย แนะนำเชียงดาวเมาน์เทนวิวนะครับมีที่พักด้วยเหมือนกัน ที่นั่นก็สวย โอเคเดี๋ยวผมเข้าห้องพักก่อน เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศที่ห้องพักให้ดูอีก ซุ้มแก้ว มีไดร์เป่าผม แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศข้างบนนู่นนะครับ เมื่อกี้มันเป็นกระจก ธรรมชาติของมันคือร้อน เราเข้ามาตอนบ่ายโมงเปิดประตูมานี่คือไอร้อนบอกเลยไอร้อนเพียบ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ ตอนนี้เราเปิดไว้แล้วนะเดี๋ยวเราจะปิดประตูไว้เพื่อปรับอากาศ ก็ ผ้าม่านปิดได้หมดเลยนะแล้วก็เราจะนอนดูยอดดอยหลวงตรงนี้ ไปเราดูที่อื่นต่อ ผมเข้าใจว่าห้องน้ำอยู่ในตัว จริงๆแล้วมันอยู่บนอาคารเดียวกันแต่ว่า อยู่ด้านนอก เดี๋ยวพาดูห้องน้ำ แต่ชอบวิวตรงเนี้ยคือวิวดอยหลวงอันนี้คือสุดยอดละ
ห้องน้ำมีอ่าง
ก็แถมบับเบิ้ลไอ
ดี
ตีฟอง หลังละ1ห่อ
อ๋อ
เขาบอกว่า ถ่ายตอน เราตีฟอง กับมุมดอยหลวงแต่ว่าไม่ได้โชคดีเสมอไปนะตอนนี้เมฆมาบังยอดดอยหลวงหมดเลย สำหรับการถ่ายรูปให้ดูมุมที่เขาจะถ่ายรูป ต้องให้เห็นมุมของยอดดอยหลวงนะครับ อันนี้คือไฮไลท์ ถ้าโชคดีนะถ้าโชคดีเห็นยอดดอยหลวงตอนนี้ โอ้โหไฟด้วย ตอนนี้เมฆเกาะยอดดอยหลวงหมดเลยมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวนะ สวิตช์ไฟอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่าเปิดไฟตรงไหน ไม่จำเป็นต้องเปิดแต่ว่าถ้าเปิดแล้วมันน่าจะสวยงามขึ้น ช่วงเดินสำรวจ ห้องน้ำอยู่ด้านนอกหมดทุกหลังนะครับ เนี่ยแยกเลยแยกคนละส่วนเลย เราก็จะมีซุ้มให้เรา โซนที่เราจะกิน ราคาเนี้ยหลังเนี้ย 4,000 ตีไปเลย 4,000 นี่มี
ชาบูอาหารเย็นรวมอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้า
อาหารเย็นก็คือให้ชาบู1ชุด แล้วเขาก็มีอาหารขายด้วยนะ ให้ดูราคาหน่อย อ๋ออันนี้สามารถเพิ่มแล้วก็มีอาหารจานเดียว อย่างข้าวผัดนี่70ข้าวผัดแหนม70นะครับอันนี้ดูเป็นไกด์ไลน์ มีพัดลมให้ใช้ แล้วก็มี bubble สำหรับตีฟอง ในอ่างอาบน้ำเพื่อจะถ่ายรูป ประมาณนี้ แล้วก็ โชคดีของที่นี่ก็คือมีคาเฟ่ใกล้ๆก็คือตาตาคาเฟ่ คาเฟ่ที่เชียงดาวนี่คือแต่ละที่บอกเลยว่าสวยๆสวยมากๆเลยแหละ เดี๋ยวเราจะไปกินชาบูกันที่หลังนู้น หลังละ1ชุด เขาแถมให้นะครับ รวมอาหารเช้าอาหารเย็น อาหารเย็นคือ ชาบู จองผ่านเพจนะครับที่นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเตรียม กินชาบูกันละแล้วก็เดินถ่ายรูปกันสักหน่อย
ข้างในบ้านร้อนมาก
เปิดมาไอร้อนออกมาเลย
ร้อนแบบสุดๆเลยอะ
ก็ธรรมชาติของกระจกเนาะ เขาไม่ได้ไว้นอนเขาไว้ถ่ายรูป สร้างความอบอุ่นจากความรู้สึก ก็ มาแล้วนะครับสำหรับ ชาบูเรา
เข้า มันเริ่มเทิ่มเลยอะ
หนึ่งหลังต่อหนึ่งชุดนะครับสำหรับชาบูที่เขาแถมให้เรา ชุดใหญ่มาก
ใหญ่ไปกระพริบ หนาว
ก็ถ้าไม่พอมีสั่งเขามีขายต่อด้วยมีขายเพิ่มด้วย
อันนี้น้ำหม่าล่ากับน้ำดำ
ก็พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันว่า ดอยหลวงเชียงดาว ชีวมณฑล จะมีหมอกให้เราดูหรือเปล่า ตอนนี้เป็นอะไรนะเป็น อะไรของยูเนสโก
ยูเนสโก มณฑลอะไรสักอย่าง
ชีวมณฑล เป็นมรดกโลกนะครับ ก็พรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหนต่อ ลองดูกัน ไม่ทำเมืองนะก็จะเป็น ตาตาคาเฟ่นั่นแหละ
ถ้าฝนไม่ตกเลยนะ
ตาเคยไปแล้ว
บรรยากาศยามเช้าครับ 6:30 ไม่เห็นดอยหลวงเลย ก็ หมอกเป็นหมอกฟุ้งๆนะครับยามเช้า ก็อากาศเย็นนะอากาศเย็น น่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อวาน มีฝนตกมาหน่อยหนึ่ง หมอกมันก็เลยฝูงแบบนี้เยอะ ก็ ใกล้ๆกันเนี่ย500 เมตร ขากลับเนี่ยเราจะผ่าน คาเฟ่ตาตาคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเรามากันบ่อยแหละ ว่าเราจะแวะหรือเปล่า กับมี วัด หลวงตาม้า หลวงตาม้านี่อยู่วัดเมืองนะบ้านเมืองนะ ดูก่อนว่าเราจะไปที่ไหน แล้วก็อาหารเช้ารู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปกินกันตรงนู้นเนาะ ที่ส่วนกลาง โอเคครับเก็บบรรยากาศให้ดูว่าเช้ามามันก็มีหมอกนะ ก็ มื้อเช้าก็เป็นข้าวต้มนะครับ ก็ดูน่ากิน เงียบสงบดีนะครับที่นี่นอนสบาย แล้วก็ ดาวเยอะนะครับดาวเยอะผมเปิดประตู ออกไปข้างนอกตอนดึกไปเข้าห้องน้ำเฮ้ย เห็นดาวเยอะมาก คือเนี่ยโซนฝั่งนู้นแหละดาวคือเยอะเลย ชัดมากทั้งที่โซนนี้มีไฟนะแต่ว่าเราเห็นดาวชัดมาก อากาศดีนะ ดีมาก กำลังจะเริ่มเข้าหนาวนะครับ อย่างที่ผมบอก <laughs> เราไม่ได้โชคดีเสมอไปที่จะถ่ายดอยหลวงได้นะครับตอนนี้เราไม่เห็นดอยหลวงเลยนะครับ ฟ้าปิดหมดเลย หมอกบังหมดเลย ก็ ที่นี่คะแนนผมให้เต็มเลยนะครับถือว่าดีมากสำหรับห้องพัก โอเค เดี๋ยวผม จัดการมื้อเช้าเสร็จผมก็จะเดินทางต่อออกไปเที่ยวแถวๆนี้คือที่เที่ยวแถวเนี้ย บอกเลยว่าเยอะมากแต่พวกผมมาเที่ยวกันจนเกือบหมดละ แทบจะไม่เหลือที่เที่ยวละสำหรับพวกผมนะแถวนี้นะ ก็เลยว่าจะลองหาที่เที่ยวใหม่ๆดูบ้างอาจจะไปไกลหน่อย ก็เงียบนะเงียบเงียบถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ เป็นสัดส่วนเลยนะครับสำหรับห้องพักกับห้องน้ำแยกกันเลยเห็นปะ โอเคครับ เดี๋ยวผม จะพาไปเที่ยวต่อดูว่ายังไม่รู้เลยนะว่าจะไปเที่ยวที่ไหน จะรอถ่ายรูปบนดอยหลวงอีกรอบหนึ่งถ้าจะยากแล้ว ตาตาคาเฟ่ครับอยู่ห่างจากที่พักเรา500 เมตร ครึ่งกิโล เขียวสบายหูสบายตา
ออกหันมาแว่นี่แว่นี่ไปพักหันเนาะ
คือมาสองที่นี้ก็คุ้มแล้ว พูดถึงว่านอนที่ฤดูภูเขาฤดูเขากะ
ฤดูภูเขา
ฤดูภูเขา เสร็จแล้วก็มาที่ตาตาเนี่ย สองที่นี้ก็คุ้มแล้ว
อยู่ไปไหนครับ อันนี้ยก
คาเฟ่อยู่ด้านล่างนะ แต่ตัวที่เราจะขึ้นมาถ่ายรูปกันอยู่ด้านบน เนี่ยครับจุดที่เขามาถ่ายรูปกันอยู่ด้านบนของหลังคา ตรงนี้ก็นั่งได้นะนี่ มีหลายโซนมีหลายโซน แล้วก็มีบันไดลงตรงนู้น ด้านล่างก็มีอีกโซนหนึ่งมีด้านล่างนี่อีกมีห้องด้านในนี่อีก แล้วก็ ซ้ายสุดนี่จะเป็น ห้องปรับอากาศ จุดที่นิยมมาถ่ายรูปที่สุดก็คือจุดนี้ ตรงนี้คือด้านบนของ คาเฟ่นะครับเป็นโซนหลังคาเป็นเทอร์เรสยื่นออกไป เห็นวิวดอยหลวงเหมือนกัน เดี๋ยวนะดูเขาถ่ายรูปอยู่หรือเปล่ากลัวเขาไปบังวิวเขา เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง ก็จุดยอดฮิตก็คือจุดเนี้ยเพราะว่าจะมี background เป็นดอยหลวง ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ชีวมณฑล เป็น มรดกโลกแล้วนะครับ ไปลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ดีนะเขาแล้วสามแก้วแอมวันหนึ่งร้อนในออกเลย กินหวานเยอะ
วัดถ้ำเมืองนะ เลยเชียงดาวมาประมาณ50กว่ากิโล หลวงตาม้าหลวงตาม้า ข้างบนมีถ้ำนะเนี่ย เป็นตึก5ชั้น นี่ตึก5ชั้นชั้นบนมีถ้ำจำลองแล้วก็เขาสวดมนต์กันอยู่ด้านบนชั้น5นะ วันนี้มาไม่เจอหลวงตาม้าหลวงตาม้าไม่อยู่แต่เราก็ขึ้นไปเที่ยวดูหน่อย เขามานอนมาจำศีลมาสวดมนต์กันนะ อยู่ชั้น5เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู วัดถ้ำเมืองนะ คนที่มาปฏิบัติธรรม เขากางเต็นท์นอนกันแบบนี้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้ชั้น2นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย ผมเคยมาแล้วนะครับที่นี่ มีห้องพักสำหรับคนที่เป็นแม่ชีแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายจะแยกกันต่างหากเลยแต่ว่าไม่พอไม่เพียงพอ เนี่ยครับเขาก็จะมาคนที่มาปฏิบัติธรรมนะบางคนมากันเป็นปีเลย เราจะลังจะเดินขึ้นไปบนชั้น5 เนี่ยมีทุกชั้นเลยที่เขากางเต็นท์นอนเห็นปะ บนชั้น5นะครับที่ว่าเป็นถ้ำ ไม่ใช่ถ้ำจำลองนะเป็นถ้ำจริงเลย ตอนที่ผมมากลางคืนแล้วมันมืดหมดเลย เสียงดังไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เราออกมาหน้าวัดกำลังจะกลับ หันมาเห็นป้ายอันนี้ ร้านกาแฟนี้เป็นของวัดรายได้ทั้งหมดเข้าวัดถ้ำเมืองนะ อิ่มด้วยได้บุญด้วย ก็เลยเฮ้ย มาทำบุญอย่างเดียวมาอุดหนุนด้วย มีรายการอาหารเนี่ยนะมีสุกี้รวมมิตรผัดซีอิ๊วราดหน้าหมูสับไข่เค็มผัดหมึกไข่เค็มมีอย่างนี้เลย <laughs> ต้มยำปลาช่อนนา ถามน้องเขาแล้วน้องเขาบอกว่าเป็นของวัดนะครับที่นี่ นะ มีลูกชิ้นระเบิดด้วย ก็อุดหนุนวัดอุดหนุนวัด อยู่หน้าวัดเลยนะครับ เฮ้ยบรรยากาศดี <laughs> ใช้ได้
วิวดีนะ
วิวดีบรรยากาศดีลมเย็น
เปิ้นบวชเปิ้นก็มากินเนี่ยเนาะร้านนี้เนาะ
นี่เขตวัดด้วยหน้าวัดเนี่ย บทสวด เจ้าของบทสวดเลย บทสวดพระมหาจักรพรรดินะ ของหลวงตาม้า เขาจะสวดกันวันหนึ่ง4 เวลา ประมาณบ่ายโมงนี่เดี๋ยวเขาจะสวดละเมื่อกี้นี่คนเขายังไม่ได้ขึ้นไปตอนที่เราขึ้นไปถ่ายนะเดี๋ยวประมาณบ่ายโมงคนจะขึ้นไป แล้วก็จากตรงนี้ไปประมาณ 3-4 กิโล ผมไม่เคยไปนะเขาบอกว่าตรงนี้มันติดกับฝั่งพม่าตรงนี้อยู่ชายแดนนะ บอกไปอีกประมาณ 3-4 กิโล เขาชี้มาทางเนี้ย ไปทางเนี้ยเขาบอกประมาณ 3-4 กิโล อยู่ติดกับฝั่งพม่าเลย เส้นถ้ำเมืองนะนี่ออกฮาดูบิใช่ฮาดูบิไหมชื่อ ฮาดูบิใช่ป่ะ ที่เวียงแหงอ่ะที่เราไปนอนผมเคยไปนอนแล้วแล้วก็ที่นี่ผมเคยมาแล้วเป็นครั้งที่สอง เส้นนี้ทะลุฮาดูบิได้ทะลุเปียงหลวงได้แต่ว่า ไกลนะแล้วก็ทางก็เข้าค่อนข้างชันแต่ถ้าเกิดขับรถเที่ยวเนี่ย น่ามาเที่ยวมากเส้นนี้โดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวช่วงเดือนตุลานี้ น่ามาเที่ยวมากแล้วก็ที่วัดนี่จะมีพระป่าวันที่กฐินวันที่19นะครับไม่รู้ว่ามาจากไหนผมเห็นป้ายหน้าวัดเมื่อกี้เห็นวันที่
ก็
เดี๋ยว ขึ้นมาชั้นบนตรงนี้ก็นั่งชิวๆดีนะลมเย็นดี สำหรับ คนที่มาวัด ก็ คนที่มาวัดไม่จำเป็นต้องมา วิปัสสนามาสวดมนต์อย่างเดียวครับอย่างผมเนี่ยผมว่าก็มาเที่ยวสายเที่ยววัดได้ ถ้ำเมืองนะตรงนี้ อยู่ไม่ไกลกับทางที่จะไป อรุโนไทย เมื่อกี้ผมมาทางอรุโนไทยเพราะว่าฝนตกแล้วก็น้ำมันท่วมบางส่วน เขาก็เลยต้องให้เข้ามาทางหนองเขียวอรุโนไทยเส้นนี้นะครับที่จะไป ฮาดูบิ ไป เวียงแหง ไปเปียงหลวง โอเคครับ จบคลิปครับผม อันนี้ถ้าเลี้ยวขวาเข้าเชียงดาว เราตรงไปเลยเป็นเส้นเลี่ยงเมือง กดเลขใหม่ ประมาณ2 กิโล 2.2 กิโลจากไฟแดง
ดูภูเขาเข้าไป1 กิโล
เลี้ยวซ้ายอะไรไม่อะไรฤดูภูเขาบ้านภูฟ้า วัดป่าแดง จากไฟแดงมา 2.2 กิโล และเข้าไปอีกไกลไหม
อีก1 โล
ก็เป็นถนนคอนกรีตตลอดเส้นเลยนะครับเข้ามานี่ซ้ายขวามือจะเป็นร้านตาตาคาเฟ่นะครับ บางคนเขาก็เรียกทาทา นี่นะครับขวามือ ตาตาคาเฟ่ เราเลยเข้าไปอีกประมาณกิโลนึงถ้าจำไม่ผิด เข้ามาจากถนนใหญ่ นะถนนเส้นหลักเข้ามา 1.2 กิโล เลยร้านตาตาคาเฟ่มาประมาณ ครึ่งกิโลไม่ถึงกิโลนะประมาณ500 เมตร อยู่ซ้ายมือเรานะครับ ก็มีทางลูกรังแค่ช่วงนี้ครับ จากถนนใหญ่เข้ามาจะเป็นถนนคอนกรีตหมดเลย